ตอนนี้ก็ จะเจ็ดโมงแล้วเราก็เลย จะ ลงไปทานข้าว แต่งตัวเสร็จแล้ว คืออากาศประมาณสิบสามองศาแล้วมีฝนด้วย แล้วคือเราไม่ได้เตรียม ร่มกันมาเลยจ้า อืม เราก็เลย จะเปียกไหมเนี่ย คุณผู้ชายเขามั่นใจว่าเขาจะทนได้กับอากาศ สิบสาม องศา เขาก็เลยใส่เสื้อแบบ เสื้อตัวบาง โอ้โห มาแบบเจอลมแบบปะทะก็แบบว่าไม่ไหวแล้วอะ เราลงมากินข้าวกัน ของกินมีซีเรียลมีสลัด มีปลาตั้งโก มีของอะไรเนี่ย มันโอ้ยฉัน เห็นแล้วน่ากินมาก น้ำ อันนี้คืออะไร ไข่นกกระทา ไข่นกกระทา ตักไป
นี่อะไรอ่ะนี่เป็นเลย
ตักไปเถอะ ตักไปเถอะ
ลองเรียกมาหน่อยไหม กูต้องเสียบอ่ะ
อันนี้คืออะไร ซาลาเปา ซาลาเปากับหมานโถ แล้วก็อะไร
ท้องเสียบอ่ะ
ไม่หรอก เขาก็กินกันทั่วไปเยอะแยะ แต่ว่า ฉันก็ไม่กล้ากิน อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มใส่ถั่วเขียวอะ แล้วก็ผักแก้ม อืม อันนี้เป็นข้าวต้มเฉยๆ ผัก อันนี้เป็นไข่อะไรไม่รู้ ทีเอไข่ชา กับข้าวเยอะมาก อาหารเยอะมากเลยอ่ะ นี่อันนี้น่ากินอ่ะ <laughs> เอาไปสิอ่ะ เอามา ไม่เอาแล้ว อันนี้คืออะไร fried noodle อันนี้คือ fried noodle เส้น ผัดหมี่ซั่วนะ
แกพักวะ
เอาตักไปเดี๋ยวไปแบ่งกินได้ไหม อันนี้เป็นขนมหวาน ของหวานเขา เอาไปเลย อย่าไปกินด้วย ดูของกินเราได้มาเท่านี้ อืม อาหารเช้าไม่ต้องกินอะไรเยอะ จะกิน กินไม่ไหว ดูของคุณผู้ชายเขาตักของกิน ตักมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย ของกินเยอะมาก โรงแรมนี้ของกินเยอะมากแก ของกินแบบ เลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไรดี เพราะของกินมันเยอะมากๆ แนะนำว่าโรงแรมนี้ในหางโจวน่ามามาก เพราะว่าของกินเยอะจริงๆ อาหารเช้านี่แบบละลานตามากเลย ขอกินข้าวก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า